สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่ามันมีประเด็นที่ลุงจิมมี่จะต้องมานำเรียน แล้วก็แจ้งให้ FC ที่ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ทราบถึงประเด็นที่มันเป็นดราม่ามานะครับ คือว่าผมเองผมได้คุยกับช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เขาไปถ่ายทำที่ประเทศ laos นะครับ โดยเขาได้ไปถ่ายนะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีมาแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้ผมได้ไปรู้จักมักคุ้น เนื่องจากว่าเขาเป็นช่างนะครับ เป็นช่างซ่อมรถยนต์ด้วย ก็เลยคุยกันนะครับว่าอยากไปถ่ายทำด้วยได้ไหม เขาก็บอกว่าเออได้ครับเนาะ ตอนนี้ในการเตรียมการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างของผมนะ มันพอดีมันมีผิดพลาดนิดหน่อย เนื่องจากว่าพาสปอร์ตของผมมันหมดอายุนะครับ ก็เลยผิดพลาดไม่ได้เดินทางไปร่วมงาน แล้วก็ไปทำคลิปทำคอนเทนต์ที่ประเทศ laos ที่เมืองเซโปนนะครับ เป็นชายแดนนะครับ ชายแดนติดต่อกันกับประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งห่างจากประเทศ laos นะครับ ประมาณ 200 กว่ากิโลนะครับ โดยที่เราได้คุยกันเรียบร้อยแล้วว่า เราจะต้องเอานะครับถุงยังชีพ ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีนะ ได้มีความประสงค์ที่จะนำไปมอบให้นะครับ หมู่บ้านในชนบทที่เขาทุรกันดารนะครับ คือเราวางแผนไว้แล้วนะครับ ประจวบเหมาะพอดีเลยก็คือทางประเทศเรา ประเทศไทยทางภาคเหนือนะครับ ได้เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมนะ ก็เลยมี FC นะครับ บอกว่าทำไมไม่ช่วยในบ้านเราก่อนนะครับ อันนี้ผมจึงมาแจ้งข่าวนะ บอก FC นะครับว่าตามจริงแล้วนะครับ เราคุยวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เนื่องจากว่าทางผู้ใหญ่ใจดีที่เขามอบถุงยังชีพให้นี้เขาได้นะ ได้ประสานกับเราแล้วนะครับว่ามีความประสงค์ที่จะเอาถุงยังชีพนี้ไปมอบให้กับชาวบ้านนะครับ ที่เขาได้รับความเดือดร้อนนะครับ อยู่ในถิ่นชนบทนะครับ ซึ่งตามที่ผมดูคลิปของเพื่อนที่เขาเคยไปทำคอนเทนต์ที่นู่นนะครับ ที่เมืองเซโปนนี่ บรรยากาศ ในบ้านเขานะครับ ยังเป็นการ ไม่มีโรงสีข้าว มีการตำข้าวโดยการเอาครกเอาสากที่เป็นธรรมชาติมาตำข้าว แล้วก็มาฝัดข้าวเป็นข้าวสารกินนะทุกท่าน ซึ่งมันเป็นความยากลำบากในการดำรงชีวิตของเขาอยู่แล้วนะ ดังนั้นก็เลยได้ไปคุยกันกับผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ เพิ่นก็บอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะ เกี่ยวกับ ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะ ที่ไม่ค่อยมีข้าว ไม่ค่อยมีอาหาร การกิน ซึ่ง ดำรงชีวิตอยู่ใน ชนบทนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นดีด้วยที่จะ เอาถุงยังชีพฝากนะครับ ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับ ให้นำไปนะไปมอบนะครับ ดังนั้นพอดีเลยระหว่างผมกับ ช่อง YouTube ช่องนี้ก็เลยได้คุยกันนะครับ ว่าเราต้องไปมอบให้แล้วล่ะ นะครับ ปรากฏว่านะทุกท่าน เรายังไม่ได้ไปนะตอนแรกยังไม่ได้ไปเนี่ยก็ ทาง มี FC นะที่เพิ่นไม่รู้จักนะ ว่าเราได้วางแผนกันไว้ก่อนแล้วว่าเราจะไปมอบให้นะครับ ทาง พี่น้องชาวลาวนะครับ ดังนั้น ภารกิจครั้งนี้ก็คือไปมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องชาว เซโปนนะประเทศลาวนะ สำหรับ ทริปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปนี่ ในการที่จะไปช่วยเหลือใครนี่ ไม่ใช่ว่าผมแล้วก็ ลูกชายผมแล้วก็เพื่อนจะไปมอบได้เลยไม่ใช่นะครับ เราต้องอาศัยทาง FC ที่เพิ่นมีความประสงค์จริง ๆ ที่จะไปมอบให้ แล้วเราก็ไปต่อยอดให้นะ เที่ยวนี้ก็ขออภัย FC ด้วยที่ เราได้ ทำภารกิจที่ มันขัดแย้งกันครับ ขัดแย้งกันระหว่างที่ประเทศเราเองก็ยัง ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ แต่อันนี้เราได้วางแผนไว้ก่อนหน้าแล้ว นะคราวหน้าถ้ายังไงก็ คงมาปรึกษาหารือกันอีกทีหนึ่งว่า เราจะไปที่สปปลาวตาม FC หรือผู้ใหญ่ใจดีที่มีความประสงค์ที่จะ ไปมอบถุงยังชีพ นะครับ หรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า ไป ทำภารกิจทางภาคเหนือของประเทศไทยว่าทางพี่น้องเราได้รับความเดือดร้อน เรื่อง ภัยน้ำท่วมนะอันนี้เรามาคิดกันอีกทีหนึ่งส่วนผมเองพาสปอร์ตทำไม่ทันครับ ถ้าทันนี่ผมได้ไปแล้ว ก็ฝากทาง ช่อง โอสตอรี่ด้วย เพราะว่าเพื่อนก็ ช่องยังมีปัญหาอยู่ แล้วก็เลยเอาช่องของผมนี่ไปทำด้วยเผื่อจะมีรายได้บ้างนะ ก็โอเคครับ ไปดูผู้ใหญ่ใจดีนะ บรรยากาศผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นได้ทำนะครับ เกี่ยวกับสิ่งของนะครับ สิ่งของมีข้าวสารอาหารแห้งน้ำนะครับปลากระป๋องนะครับ เป็นถุงยังชีพนะทำด้วยกับมือเพิ่นเองเลย แล้วก็ส่งมอบให้ผมนะครับ ไปดูคลิปต่อจากนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ก็เอาถ่ายไว้เยอะเดี๋ยวไปคัดเลือกเองเนาะ
ถ่ายไปได้หลาย
สิเอาไปใส่ครับนี่
ไปฝั่ง laos ค่ะ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ผู้ใหญ่จะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
ครับรับมอบโอ้รับมอบก่อนโอ้รับมอบก่อนรับมอบก่อน
รับมอบเรียบร้อยครับผมจำนวนกี่ถุงครับ
30 ชุดค่ะ
30 ชุด
ชุดนะครับ FC
ขึ้นรถเลย
ไปแล้วนะครับ
ต้องเอาใช้ราคาเหรอ
หลังคาเลย <laughs> เพราะว่ามันเข้าข้างในไม่ได้
เนี่ยเราล้างเบาะเนี่ยเดี๋ยวต่างกัน
ปะ
เหลืออีกนิดเดียวบ่ได้ลูกบ่ได้ <laughs> ด้านหน้าได้อยู่ด้านหน้านะเจ้านั่ง <laughs> เจ้าขึ้นนั่งหลังคาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องพานะครับเขาเรียกว่าถุงยังชีพนี้ไปมอบให้พี่น้องนะครับ ที่เราได้สัญญาไว้แล้วนะว่าทางโอสตอรี่แล้วก็มันคนเดินทางนะจะเดินทางไปวันที่ 16 นี้นะครับ ที่เซโปนสปป.laos นะครับ
เซโปน
เซโปน แต่เที่ยวนี้ไปใกล้ๆเซโปนเพราะว่ามันมีงานเพิ่นจะพาไปถ่ายงานอะไรไม่รู้ติดตามกันนะครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะไปมอบให้ชาวบ้านเนาะ
ที่ห่างไกลความเจริญ ขาดแคลนเครื่องครัวประมาณ
ครับผม ก็จะได้ประมาณสัก 30 หลังครัวเรือนได้อยู่นะครับ เราก็จะย้ายนะฮะ อีกคันหนึ่งไปอีกคันหนึ่งนะทุกคน
เพราะเราจะเดินทางแล้ว
ครับ ก็ใกล้ถึงวันแล้วนะ โอเค
ของผู้ใหญ่ใจดี
ไม่บอกชื่อ <laughs> มันบอกไม่ต้องบอกชื่อ
ผู้ใหญ่ใจดี แต่ว่าไม่ต้องบอกชื่อ
แต่มันคนเดินทางนี่รู้แล้วว่าใคร
รู้ครับ รู้ว่าเป็นใคร
บอกว่าเดี๋ยวรอติดตามดูในคลิปเอากันว่า
จะมีเที่ยวสองอีกนะ บอก
เที่ยวแรกไปก่อน
เที่ยวแรกนี่คือฉุกละหุก